สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
चुटकी जो तूने काटी है, चोरी से काटी है, यहाँ वहाँ। रूठी हूँ मैं तुझसे, रूठी हूँ।
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับ และขณะนี้เราทั้งสองคนยังพาผู้ชมเดินทางโคจรอยู่ที่แคชเมียร์ประเทศอินเดีย สิ่งที่เราสัมผัสได้ในเวลานี้นี่คือทุ่งมัสตาร์ด มัสตาร์ดนี้มีประโยชน์มากๆ
ไม่ใช่มัสตาร์ดที่เราใช้รับประทานอาหารอย่างที่เข้าใจนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เมล็ดของมัสตาร์ดนี้สามารถนำไปสกัดเป็นน้ำมันก่อให้เกิดประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำกับข้าวในเรื่องของการนำมาเป็นสารตั้งต้นในทำครีมบำรุงผิว
ครับ
และก็อื่นๆอีกมากมายหลากหลาย อีกสักครู่ครับจะพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นเขาพาฮาแกม พาฮาแกมคือหุบเขาแห่งแกะ
นี่แสดงว่าวันนี้นะครับพี่จ๊อบจะพาผมไปสัมผัสความงดงามของพาราแกรมที่เรียกว่าได้รับฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์แห่งอินเดีย
ถูกต้องเลย
หุบเขาแกะ
ถูกต้องเลยไป และจากนี้พวกเราก็ออกเดินทางเพื่อไปยังจุดหมายของเรานั่นคือเมืองพาแกม ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองศรีนาคาออกไปทางทิศตะวันออกประมาณ 95 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง โดยบรรยากาศสองข้างทางเราจะได้พบเห็นกับวิถีชีวิตของผู้คน บวกกับความสวยงามทางธรรมชาติตามไหล่ทาง และระหว่างที่เดินทางนั่นเอง พวกเราก็ได้มาเจอเข้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจเข้าให้แล้วล่ะครับ แวะมาพักกันก่อน คุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าบ้านเรานี้มีที่พักริมทาง
ฮะ
ถ้าไปทางแถวๆทางพัทยาผ่านชลบุรีจะมีข้าวหลาม ถ้าผ่านไปแถวแถวเพชรบุรี
<laughs> โอ้โหหม้อแกง
มี หนมหม้อแกง แต่ถ้าเกิดว่าเดินทางมาที่นี่อยู่ที่ประเทศอินเดีย
ครับ
ที่พักริมทางก็จะมีการขายของถั่วสารพัดถั่ว
อันนี้เลยครับพุทราเปล่าพุทรา
ฮะ ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
อินทผลัมนี่ลองดู
อินทผลัม
โอ้อร่อยมากคุณผู้ชม หวานไม่ได้หวานแบบหวานปี๊ดอ่ะ
อันนี้เลยครับ
นี่คือเกสรของ saffron จัดได้ว่าเป็นอัญมณีแห่งพืชพันธุ์ในหนึ่งดอกเนี่ยหยิบมาใช้ได้แค่
โอ้โห
3 เกสรเป็นเกสรตัวเมียเท่านั้น แค่ครึ่งกิโลกรัมเนี่ย
ครับ
ต้องใช้เกสรมากถึง 50,000 ถึง 75,000 ดอก 1 สนามฟุตบอลน่ะได้แค่ครึ่งกิโลกรัม
ครับ
1 ปีปลูกได้ 1 ครั้ง เทียบง่ายๆ 1 กิโลกรัมเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ
ครับ
3-4 แสนบาท ใช้เป็นเครื่องเทศสำคัญในการประกอบการทำอาหารของชาว ไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือตะวันออกกลาง
ครับ คุณสมบัติของเขาคือ
ในเรื่องของการบำรุงเลือดบำรุงหัวใจทำให้ลดคอเลสเตอรอล
ช่วงนี้หัวใจง่ายมาก
จริงอ่ะ
ครับ
กินแล้วเป็นไง
จะช่วยให้ใจแข็งนิดนึง
เดี๋ยวลองดิ รสชาติเป็นไง
เหมือนเคี้ยวยางอะ
ทำไมอ่ะ
ยางรัดของนี่แหละ
ไม่มีรสอะไรเลย
มัน มวนๆเหนียวเหนียวขมขมปากแล้วดูนี่
เหรอ นี่แหละครับเครื่องเทศที่เรียกได้ว่าเป็นอัญมณีแห่งพืชพันธุ์นี่คือ saffron
ที่แคชเมียร์นะฮะเมืองที่แบบว่ามันจะดูสงบเงียบนะไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านดูเหมือนเรียบง่ายแต่มีแต่สินค้าหรือว่าของที่มีมูลค่าสูงเท่านั้นเลยพี่จ๊อบ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงเมืองพาฮาแกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเทือกเขาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ทั้งหมดเลยนั่นคือเทือกเขาฮิมาลัยซึ่งถ้าพูดถึงฮิมาลัยต้องยอมรับกันก่อนครับว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลก แต่ว่าเทือกเขาที่เราเห็นอยู่ขณะนี้จัดได้ว่าเป็นกลุ่มเทือกเขาเป็นส่วนหนึ่งของฮิมาลัยและความน่าสนใจนั่นคือความเป็นเมืองครับเมืองที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้เมืองที่สามารถสัมผัสได้เวลานี้ต้องบอกครับว่านี่คือสวิตเซอร์แลนด์แห่งอินเดียและจากนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสพาฮาแกม
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช
शाह का रुतबा शहंशाहों से तेरी बात है।
สนับสนุนการโคจรโดย สายการบินอินดิโก้บินตรงทุกวันสู่นิวเดลีและมุมไบในราคาสบายๆ บัตรกดเงินสดยูเมพลัส
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้พวกเรายังพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่เมืองพาแกมแคว้นแคชเมียร์ประเทศอินเดียครับ คุณผู้ชมครับจากจุดนี้ผมว่ามันก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งสามารถมองพาแกรมได้อย่างงดงามเหลือเกินครับเห็นทั้งสายน้ำเห็นทั้งหุบเขาใครจะนึกถึงนะครับว่าถ้าอยากจะมาเล่นหิมะอยากมาสัมผัสกับธรรมชาติที่แบบหนาวๆแบบนี้ให้มาที่อินเดียได้
ครับ พี่จ๊อบ บอกตรงๆเลยนะแสงพระอาทิตย์ที่มันไปตกกระทบที่หิมะขาวๆบนยอดเนี่ย มันสะท้อนกลับมามันเหมือนไม่ใช่โลกมนุษย์อะ
ก็อย่างที่เขาบอกครับว่าสวรรค์บนดินนี่แหละครับแคชเมียร์ และนอกจากความสวยงามทางธรรมชาติของเมืองที่เราสามารถสัมผัสได้แล้ว ที่นี่ยังมีแหล่งชุมชนการค้าที่น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นก็อย่ารอช้าครับ รีบเข้าไปดูกันดีกว่าครับ อ้าวคุณผู้ชมครับ และขณะนี้เรามาถึงย่านชุมชนของพาแกรมเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีร้านรวงนะครับ มีขายสินค้า
อาจารย์ครับ
ครับ
ฝนพรำอีกแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะแต่ผมรู้สึกว่าอยากจะหลบสักนิดมีอะไรพอพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ผมได้ข้อมูลมาว่าที่นี่เราเรียกกันว่าหุบเขาแห่งแกะหรือหุบเขาแกะ
หุบเขาแกะครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องราวที่มีความเกี่ยวพันกับแกะแล้วเขาว่ากันว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย
โอ้โห
ถือโอกาสหลบฝนแล้วพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเลยดีกว่ามันคืออะไรตามผมมาเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือย่านชุมชนนี่คือย่านการค้ามีผู้คนเดินกันมากมายหลากหลายแล้วก็เยอะแยะมากมายเสื้อที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่เป็นเสื้อแพะฮะเป็นเสื้อขนแพะ
โอ้โห เสื้อแพะ โอ้โห
แล้วก็เป็นแพะภูเขาซะด้วย
แพะภูเขาด้วย
ซึ่งขนสวยมากนุ่มมากใส่แล้วเขาบอกว่าอบอุ่นมาก
ครับ
คนที่นี่อาศัยอยู่บนนี้ครับการที่เขาจะไปหาเสื้อผ้าแบบเรามาใส่นี่มันยากเพราะฉะนั้นเขาต้องบริโภคสัตว์เหล่านี้อยู่แล้วเขาจึงนำเอาขนของสัตว์เหล่านี้มาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าเหล่านี้
ครับ อ่าฮะ ซึ่งว่าเป็นวิถีนะฮะวิถีชุมชนของที่นี่อยู่แล้ว
เป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชีวิต
ไม่เป็นเรื่องที่แบบว่า
ไม่ใช่ความหรูหราอะไรฟู่ฟ้าจนเกินงามเอาละนี่คือเสื้อขนแพะแล้วเสื้อขนแกะก็มี
ใช่ใช่ใช่
อยู่ในร้านไปลุย
โอ้ <laughs>
วุบนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือเสื้อขนแกะคุณผู้ชมครับจับดูนุ่มมากๆโดยผิวสัมผัสรู้สึกได้ฮะนุ่มมากๆเลยทีเดียว
นี่
ลักษณะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ด้านนอกเป็นหนังกลับนะแล้วก็ความนุ่มอยู่ด้านในนะเดี๋ยวขออนุญาตลองนิดนึงดีกว่าว่าใส่แล้วมันอบอุ่นจริงหรือเปล่ามันรู้สึกยังไงกันบ้างมา
โอ้โห
ฝากแขวนไว้ก่อนคุณผู้ชม
โอ้โห้
โอ นี่ครับคุณผู้ชมครับใส่แล้วนุ่มมากๆใส่เข้าไปปุ๊บ ข้างในเนี้ยเริ่มอุ่นเลยร้อน
อุ่นจริงๆนะ
เหมือนจะร้อนๆขึ้นมาเลยอ่ะมันค่อนข้างจะหนามากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ครับ
เหมาะอย่างยิ่งกับสภาพอากาศแบบนี้ต้องบอกนิดนึงว่าของแบบนี้ก็คือเป็นของที่ตัดเย็บกันแบบบ้านๆสบายๆชาวบ้านนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับใส่แล้วชอบมากอยากรู้ราคา
ครับ
อย่างของคุณโจ๊กเกอร์นี้
2,000
2,500 รูปี
ครับ
ถ้าเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณ
1,300 บาท
1,300 เฮ้ยถูกมากนะ
โอเคนะ
ถูกมากนะ
โอเคนะ
เสื้อขนแกะทั้งตัวเนี่ย
แกะแท้ๆนะครับ
1,300 บาท
แล้วเป็นแกะหิมาลัยด้วย
หมุนตัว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  โอ้โห โอ้โหพอ
ฮะ
เดี๋ยวเยอะไป
ทำนะ
เรียกว่าคุ้มค่ามากๆฮะ
โอ้โห
นี่ครับเสื้อขนแกะ แบบบ้านๆไม่ต้องมีแบรนด์เนมอะไรทั้งสิ้น
จ๊อบ ขอบคุณมากครับ
อะไร
เสื้อ thank you thank you
<laughs> เก็บความรู้สึกดีๆอันนี้เอาไว้
พี่ชอบใจดีอ่ะ
เก็บความรู้สึกดีๆแบบนี้เอาไว้นะ
ทำไมอ่ะ
เก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ คุณโจ๊กเกอร์ครับ เราจะมาสัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติคุณโจ๊กเกอร์
ครับผม
สิ่งนี้ฝากไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำสิ่งที่เหมาะสมกับคุณนี่ครับโจ๊กเกอร์
ดูดิเนี่ย พอผมอยากจะได้ขึ้นมาแล้วปัญหาเกิดตลอด โอเคโอเคโอเค
สำหรับผมครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับที่ซื้อให้ผม นี่เป็นยังไง
เทป่าสุดยอดใช่เลย
บางคนบอกว่าเอ๊ะเดินทางมาถึงแบบขึ้นมาพาแกรมแบบนี้บนเทือกเขาซึ่งเรียกว่าไกลมากๆลำบากลำบนเรื่องอาหารอะไรหรือเปล่าบอกเลยว่า
ครับ โอ้ โห
ไม่ต้อง
มีพร้อมสับทุกสิ่งนะครับเหลือกินเหลือใช้นายอยากได้อะไรส่วนนี้พวกขนมขบเคี้ยวช็อกโกแลตมีหมดทุกอย่าง
ครับ มีหมด
ชวบ
มาแล้วเอาล่ะคุณผู้ชม มาไปที่เรียบร้อยนี่กาแฟร้อนๆกับโกโก้ร้อนๆเนี่ยนี่ครับคุณผู้ชมครับ กับบรรยากาศแบบนี้
โอ้โห สร้างความอบอุ่นให้ร่างกายสักนิดครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยไหมพี่โจ๊ก คือเดี๋ยวก่อน อันนี้เหนือความคาดหมาย เข้าใจว่าเป็นร้านแบบอยู่ริมถนนธรรมดาอร่อยไหม
รสชาติดีครับ
คุณผู้ชมมันโดดเด่นอยู่ที่นมแล้วนมของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้มข้นเรียกว่าอร่อยเลยทีเดียวเหนือความคาดหมายมากๆไม่น่าเชื่อว่า กาแฟแก้ว10 กว่าบาทมันจะได้ขนาดนี้นี่ไม่เวอร์ไม่เวอร์พูดจริงๆพูดจริงๆพูดจริงๆ และนี่แหละครับย่านการค้าที่สำคัญของเมืองพาแกรมถึงแม้จะเป็นเพียงย่านการค้าเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความน่ารักและความอบอุ่นของผู้คนที่นี่เขาจริงๆครับ ต่อจากนี้ก็ได้เวลาเดินทางขึ้นเขากันแล้วครับแต่ต้องขอบอกไว้ล่วงหน้าครับว่าเราไม่ได้เดินทางกันแบบธรรมดาธรรมดาเพราะเรามีพาหนะพิเศษรอคุณผู้ชมอยู่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สมุดโคจรร่วมกับไทยประกันชีวิตเชิญร่วมสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกของการเดินทางกับสมุดโคจร Healthy Rally Trip ท่องเที่ยวพักผ่อนอย่างมีสุขภาพดี กับเส้นทางกรุงเทพเขาใหญ่ ร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมมากมาย กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ การพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ และไฮไลท์กับการสร้างฝายชะลอน้ำให้กับพื้นที่มรดกโลก รับจำนวนจำกัด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ของสมุดโคจรได้เลยนะครับ สนับสนุนการร่วมโคจรโดย
สนับสนุนการโคจรโดย Quality Express เที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกโทร 02 355 5555 แว่นกันแดด Timberland อุปกรณ์ผจญภัยที่คุณวางใจ
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมและคุณโจ๊กเกอร์กำลังจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปสัมผัสความสวยงามของพาแกรมวัลเล่ด้วยเจ้าพาหนะพิเศษแบบนี้นี่แหละครับ
นี่ เราจะขี่ม้าครับพาคุณผู้ชมขึ้นไปสัมผัสกับความงดงามทางธรรมชาติ สัญญาว่าจะพาไปหามุมที่สวยที่สุด บนเทือกเขาพาแกรมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแต่สิ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนคุณโจ๊กเกอร์การขี่ม้าขึ้นเขาไป
มา ครับผม
2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันต้องค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรทีเดียว
โอ้ยพี่จ๊อบสบายผมเป็นคนตรวจสุขภาพประจำปีตลอดเวลา
นี่ไงนี่ไงเอาละในเมื่อมีการตรวจสุขภาพมาแล้วเข้าเรื่องเข้าราวพอดีคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวจากคุณผู้ชมทางบ้านสอบถามกันเข้ามาครับบอกว่าตัวของเขาเองนั้นก็มีการตรวจสุขภาพทุกปีผลออกมาก็ปกติดีแต่ทำไมยังรู้สึกว่าตัวเองเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรมีวิธีการดูแลสุขภาพในแบบอื่นๆเพิ่มเติมบ้างหรือไม่ขออนุญาตรบกวนปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านการโคจรของเรากันเลยดีกว่าครับ
รู้ได้เลย ครับ อ่ะ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ คุณจ๊อบและคุณโจ๊กเกอร์ การตรวจร่างกายแล้วผลเลือดทุกอย่างปกติหมด ก็ไม่ได้หมายความว่าสุขภาพจะสมบูรณ์แข็งแรง 100%ใช้ชีวิตหรือว่าท่องเที่ยวได้อย่างไม่ต้องระมัดระวังนะคะ การแพทย์แนวใหม่ในปีนี้เนี่ยเราไม่เน้นรอให้เกิดโรคแล้วค่อยมารักษา แต่เน้นไปที่การป้องกันดูแลก่อนที่จะเกิดโรค การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ดูแลการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การผ่อนคลายความเครียด เราเรียกแนวคิดใหม่นี้ว่า Lifestyle Medicine ซึ่งประกอบไปด้วยการตรวจเลือดอย่างละเอียด เพื่อประเมินความเสี่ยงและความเสื่อมที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ประกอบไปด้วยการดูระดับของอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระ การอักเสบซ่อนเร้นภายในร่างกาย ระดับของวิตามินต่างๆ ภายในเลือด แล้วก็ระดับของฮอร์โมนในเลือดค่ะ เมื่อได้ผลเลือดมาแล้วก็จะนำไปสู่การดูแลปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม ซึ่งการดูแลร่างกายในแบบใหม่นี้ไม่ได้ช่วยแค่การป้องกันโรคนะคะ แต่ยังช่วยชะลอวัย ช่วยให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณดูดีขึ้นได้ด้วยค่ะ ยังไงถ้าคุณจ๊อบและคุณโจ๊กเกอร์กลับจากท่องเที่ยวครั้งนี้ก็แวะมาปรึกษาเรื่องการดูแลสุขภาพแนวใหม่กับหมอได้นะคะ
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเป็นอีกหนึ่งมุมมองซึ่งรายการสมุดโคจรขอแนะนำให้คุณผู้ชมเลยดีกว่าครับนี่คือมุมมองที่สามารถจะมองเห็นเทือกเขาหิมาลัยได้สวยที่สุดมุมหนึ่งในความรู้สึกของพวกเรา
ครับ
ด้านหลังแล้วนี่คือเทือกเขาหิมาลัยครับแล้วก็ด้านบนยังมีหิมะปกคลุมกันอยู่แล้วก็ไหลลงมาเป็นคล้ายๆทางน้ำตอนนี้เป็นทางหิมะกันแล้วนะพาแกมวาเล่
ครับ ครับ ครับผม
สวรรค์บนดิน
บนดินสภาพหญ้าเขียวๆอยู่บนหลังม้าต้นไม้อากาศเย็นๆมีฝนโปรยปลายนิดหน่อย คลาสสิกมาก
คุณผู้ชมครับทริปนี้ก็ค่อนข้างจะมีการผจญภัยซึ่งในการเดินทางของพวกเราทุกครั้งก็ต้องเลือกอุปกรณ์ที่เรียกว่าเชื่อถือได้
อย่างแว่นตากันแดดของเราสองคนใช่ไหมครับอันนี้เนี่ย
อันนี้สำคัญมากๆแน่นอนที่สุดเลยครับด้วยคุณภาพและความคงทนของวัสดุที่ใช้การสวมใส่ที่สบายกระชับเข้ากับใบหน้าที่สำคัญที่สุดคือตอบสนองไลฟ์สไตล์ของตัวผมได้เป็นอย่างดีลุยกันต่อดีกว่าเชิญ
เจ๊เลยเจ๊เลย ครับ
การขี่ม้าเป็นกิจกรรมหลักของการมาท่องเที่ยวที่เมืองพาแกรมแห่งนี้ครับสนนราคาก็อยู่ที่เที่ยวละประมาณ300 รูปีหรือเป็นเงินไทยก็180 บาทโดยจะมีคนคอยจูงให้แบบนี้ครับเรียกว่าต่อให้ขี่ม้าไม่เป็นก็สามารถสนุกสนานกับกิจกรรมท่องเที่ยวแบบนี้ได้ครับหลังจากขี่ม้าชมบรรยากาศมาได้สักพักพวกเราก็มาเจอสิ่งที่น่าสนใจเข้าให้แล้วล่ะครับ ที่เขาเรียกกันว่าหุบเขาแห่งแกะหรือว่าหุบเขาแกะนั้นอันเนื่องมาจากว่าโดยสภาพพื้นที่วัลเล่นี้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆมีชาวบ้านเนี่ยนำแกะมาเลี้ยงจำนวนมากมากมากขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นที่มาของคำว่าหุบเขาแกะคุณผู้ชมครับ มันอยู่ตรงนู้นจุดๆนู้น
भोली भाली लड़की खोल तेरे दिल की।
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของความงดงามที่พาแกรมครับดินแดนที่เปรียบได้ดังสวรรค์ซึ่งเราสามารถเข้ามาสัมผัสได้และนี่คือส่วนหนึ่งของแคชเมียร์อยากแนะนำให้คุณผู้ชมเดินทางมาสัมผัสกันดูครับรับรองว่าจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน
ครับผม
ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณสายการบิน Indigo Quality Express อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบีย แล้วกลับมาร่วมเดินทางโคจรกันต่อกับเรื่องราวในสัปดาห์หน้า
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณโจ๊กเกอร์ครับ
ขอบคุณครับผม
รับรองว่า จะไม่ทำให้โจ๊กเกอร์ผิดหวังกับทริปต่อๆไปจะให้โจ๊กเกอร์สัมผัสกับความสบายๆอย่างแน่นอน
แน่นอนครับลำบากลำบากนึกถึงผม
เอาละครับ
สบายสบายใครก็ไป
ใครก็ไปได้ ถ้าอะไรลำบากโทรหาทันที
ถ้าลำบาก โทรหาผมทันทีครับผม
เอาละครับขอบคุณครับคุณโจ๊กเกอร์ขอบคุณครับ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้ากลับมาร่วมโคจรกับรายการสมุดโคจรได้ใหม่สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ไป
ไป
โอ้โหสวยมาก
สวยมาก
สวยมากกว่า
ๆสวยมากกว่า ที่สุด
สวยมาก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 อะไรฮะ
โอ้ ย นี่ คุณ
อะไรครับ
จะมาเอาชนะอะไรกับผมเรื่องแค่นี้ครับพี่จ๊อบ